ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพุทธนิติในช่วงพิเศษของเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของวันนี้เมื่อสักครู่นี้กําลังพูดถึงโปรเจกต์เกี่ยวกับภาพยนตร์ซึ่งมีผู้กํากับได้เห็นความสามารถของน้องอารีนาเกสเนลทั้งลาไทยดนตรีไทยทั้งจัดรายการทีวีที่อเล็กซ์ทีวีมีความสามารถเพียบพร้อมจึงอยากจะยื่นบทสําคัญให้ซึ่งเป็นบทในภาพยนตร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงไทยกับสามีชาวเยอรมันให้น้องอารีนาช่วยเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งให้เคลียร์กัน อาได้ค่ะก็มีชาวเยอรมันแต่งงานกับผู้หญิงไทยค่ะก็เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะก็วันหนึ่งก็มีพระองค์หนึ่งมาแวะสองคนค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ให้วิชาให้ให้อ่สอนาทศนาใช่ก็สอนว่าพุทธศาสนาพุทธเป็นอย่างไงบ้างสอนฝรั่งคนนั้นใช่ค่ะใช่แล้วก็ก็ ทุกวันก็กะมีเกิดการซึมซับใช่ค่ะใช่ก็แล้วก็ผู้ชายเริ่มไม่เห็นกิจแก่ตัวแล้วค่ะเริ่มดีขึ้นตบตัวดีขึ้นแล้วก็ถึงผู้ชายคนนี้อยากสร้างวัดอใช่ค่ะ โอ้นี่เป็นเป็นบทภาพยนตร์ที่ภูมกับเขาก็ได้มาเขาได้มาแล้วเขาเพียงแต่ว่าเขาเล่าให้น้องสั้นๆแล้วพอน้องได้ยินบทปุ๊บน้องบอกฉันอยากแสดงเพได้ยินว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับสังคมไทยวัฒนธรรมไทยด้วยโนยน่าตื่นเต้นเลยใช่ก็น้องโนรีนาไม่เคยเห็นหนังของเยอรมันที่เกี่ยวกับประเทศไทยหรือศาสนาพุทธค่ะ ่คใจะตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าขอให้คนไทยทุกคนช่วยเป็นกําลังใจแล้วก็ช่วยกันอธิษฐานด้วยนะคะเพราะจะน้องกลับไปจากประเทศไทยหลังจากนั้นจะมีการเทสหน้กล้องค่ะแต่เขาก็พูดมาคำหนึ่งถึงน้องไม่ได้บทตรงนี้น้องอาจจะได้ตรงอื่นแต่น้องบอกว่าน้องไม่อยากทำอยากจะทำถ้าจะได้บทนี้น้องยินดีค่ะแต่โยมคิดว่า น้องหน้าเด็กไปเนี่ยเพราะการที่จะเป็นแต่งงานเนี่ยสามีภรรยาอย่างน้อยก็ต้องอัพ25หรือ30ใช่ไหมคะถึงจะมามองว่าเรื่องการแสดงนั้นไม่มีขีดจำกัดเพราะว่าเป็นการแสดงไม่ใช่เรื่องจริงถ้าเราทำได้สิยิ่งจะเราเรียกว่าได้สองสองสเต็ปเลยเร้วทูอินวันเลยเราหน้าเด็กเรายังเป็นเด็กแต่เราแสดงบทผู้ใหญ่ได้อย่างสมบทบาทเรากับได้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปอาจะมามองว่าเป็นเรื่องท้าทายน้องอลนณา อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องท้าทายมองว่าเป็นเรื่องท้าทายเพราะว่าถ้าเราทําในสิ่งที่ทําได้ยากเราก็จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาได้กันยากจําคําพระอาจารย์เอาไว้ค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวกลับไปถ้าเกิดเทสหน้ากล้องแล้วผ่านอย่างไรเดี๋ยวแจ้งให้ผ่าะแจ้งให้ทราบค่ะก็ไงก็ขอให้เป็นกําลังใจให้น้องอลิณาด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดน้องอลิณาได้แสดงหนังเรื่องเนี้มันเป็นการโปรโมท ประเทศไทยด้วยแล้วก็โปรโมทคนไทยแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็ศาสนาพูดของเราด้วยค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยคาสาถูกค่ายอมอยากให้น้องได้นะญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอให้ส่งกําลังใจไปให้น้องอารีนาเกสเนลด้วยขอให้น้องเทสหน้ากล้องครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ดีแล้วก็ได้รับบทบาทของผู้หญิงไทยแล้วมีเรื่องราวของพระพุทธศาสนา อันดีงามอยู่ในเรื่องนี้ด้วยก็ขอให้ประสบความสําเร็จนะพระอาจารย์ก็ให้กำลังใจด้วยนะสาธุค่ะอนุโมทนาเอาล้เราพูดถึงเรื่องราวหน้าที่การงานการโลดแล่นอยู่ในกิจกรรมต่างๆในวงการบันเทิงของประเทศเยอรมนีมาพอสมควรเราเหนันมากลับที่เรื่องกลับมาที่เรื่องส่วนตัวของน้องอารีนาแกสเนลกันบ้างการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าทํางานหนักขนาดนี้ใช่ไหมโอ้โหทั้งเรียนทั้งสอน ทั้งรายการอเล็กซทีวีทั้งทำเอ็มทั้งรําไทยโชว์เรื่อดนตรีไทยโชว์แล้วการศึกษาของน้องเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ค่ะก็ตอนนี้เรียนจบที่เยอรมันเรียกว่าอาบิทัวร์แล้วค่ะไฮสคูลค่ะไฮสคูลรหรือป้ว่เต,ตรียมรวมศึกษาค่ะ <สา S 2> เรียบร้อยแล้วค่ะก,ก็ปีหน้าจะไป ยูนิเวอร์ซิตอ้เข้ามหาลัยแล้วเป็นสาวเต็มตัวแล้วอย่างค่ะท่านค่ะอย่างอยากให้เป็นน้องอลินาอยากเรียนครูค่ะเพราะคุณแม่กับคุณพ่อก็เป็นครูค่ะรักษารักษาความเป็นครัวไว้ให้ได้สืบทอดสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่เอาไว้ความจริงก็เป็นอยู่แล้วสอนสอนดนตรีไทยสอนดำไทยมาต้อง หลายปีแล้วเนี่ยมีลูกศิษย์เป็นร้อยแล้วก็ถือว่าความเป็นครูอยู่ในจิตวิญญาณของน้องอยู่แล้วแต่เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ใช่ครูเถื่อนต้องเอาปริญญา <c oughs> ในสายครูมาให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจคุณพ่อคุณแม่นสนับสนุนไหมก็อันนี้ยมจริงๆแล้วน้องเนี่ยการเรียนน้องถือว่ายังยังเป็นอันดับต้นๆของของเยอรมันอยู่ค่ะ่ค่ะแล้วคะ่ะแล้วจริงแล้วน้องสามารถเรียนเรียนอย่างอื่นที่ยากกว่านี้ได้แต่น้องบอกว่ามามีขา น้องอยากเรียนแต่น้องกลัวเลือดที่จริงน้องสามารถเรียนหมอได้เลยค่ะเกตของเขาสามารถเรียนหมอได้นะแต่น้องบอกว่ามามีอาริ่ากลัวที่ว่าสมมุติว่าคนป่วยเนี่ยแล้วเกิดเขาตายแล้วน้องอาริ่าช่วยไม่ได้มันจะเป็นเขารู้สึกทุกข์ใจแล้วก็รู้สึกแบบเสียใจที่ไม่สามารถช่วยได้คุณแม่แล้วเขาชอบเด็กด้วยชอบน้องชอบน้องตัวเล็กเากดีว่ มีความสุขกว่าไม่ต้องเห็นเลือดกันแล้วความจริงเป็นครูก็ถือว่าเป็นเป็นปูชนีบุคคลของชาติเลยเป็นคนสร้างชาตินะครูเนี่ยท่านคะที่จริงเขามีสิทธิ์ที่จะสอนถึงระดับมหาวิทยาลัยก็ได้หรือเด็กโตอะไรแต่น้องกับเลือกเด็กเล็กเล็กไม่ใช่เล็กอนุบาลนะคะแบบอนุบาลเล็กเกินไปค่ะเขาเลือกเด็กระดับปถมค่ะเขาบอกว่าเด็กระดับเนี้ย จะมีแต่หัวใจให้กับครูและครูก็จะมีหัวใจให้เขาารย์ตู้ใจเลือกนะเข้าใจเลือกค่ะ่จริงๆแล้วเขาเขาอยากเลือกตรงนี้คุณแม่ก็บอกหนูทําอะไรก็ได้ลูกถ้าทําแล้วมีความสุขทําไปเลยค่ะคุณแม่ยินดีค่ะอืค่ะอันนี้ประทับใจจริงๆขอบคุณค่ะคุณแม่สุริพรทราบไว้ว่าอาตมาเนี่ยบางทีก็คุยกับเพื่อนๆเขาบอกว่าเอ่อเจ้าคุณธรรมรัตน์น่บ้าไปแล้วมีออกาสเลยนะมีเพื่อนพระบางรูปบอกว่าอาตมาเนี่ยบ้าไปแล้วบอกผมบ้าตรงไหน ก็ท่านเจ้าคุณธรรมรัตน์ทำอะไรมากายเหลือเกินโครงการอยู่กดหมดทุกโครงการสวดบนเย็นจัดรายการทีวีสอนหนังสือโอ้โหทำเจ็ดแปดอย่างทุกวันนี้บอกทำไปได้ยังไงไม่เหนื่อยบ้างหรือไม่ท้อแทบบ้างหรือก็ต้องขอบอกตรงๆว่าทุกอย่างที่เราทําเราทาด้วยใจรักเราทำาะมีสภาที่จาทำเพราะฉะนั้นถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุข I'm very tired sometimes but I'm very happy too ติคออายไลท์ everything I do ธุคคาสาธุกไลท์ค่ะเหมือนน้องอลิณาเขาก็จริงๆแล้วบางทีเนี่ยฮะเขาแทบจะไม่มีเวลาเลยนะคะท่านเวลาเขาเรียนก็เรียนแบบคุณแม่บางทีเข้าไปในห้องปุ๊บเขาบอกมามิหยุดก่อนคุณแม่ต้องถอยฮะแต่แต่เขาก็ทำรับผิดชอบเท่ากับผู้ใหญ่นะเวลาน้องแสดงหรืออะไรนี่น้องจะเป็นผู้ใหญ่มากเลยค่ะแต่พอพอน้องเลิกแสดงแล้วนะคะ ความเป็นเด็กเริ่มมาทันทีเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเอ,อน้องที่น้องมาเมืองไทยครั้งนี้ถือว่าเป็นการพักแล้วก็เป็นการให้รางวัล <c oughs> กับน้องด้วยมั่นใจหรือเปล่าว่าได้พักอันนี้ <g ülme> ก็ยังมีงานให้ทำก็มีงานบ้างนะหมายถึงว่ามีงานในที่นี้หมายถึงว่างานบุญเป็นงานบุญแล้วก็น้องยินดีแล้วเขามีความสุขทุกครั้งเลยนะคะท่านบางทีบางทีคุณแม่เองเนี่ยเมื่อเมื่อสองสามวันนี้น้องก็ไปแสดงตีขิมฮะ เกือบสองชั่วโมงที่สมาคมแพทย์ไทยค่ะที่คุณแม่ไปอบรมค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาน้องมากเลยค่ะขอขโมยซีนิดหนึ่งนิมนต์เลยคร่ับเรียวเาแว้วๆมาอีกว่าต้นเดือนกุมภาจะได้ไปโชว์ที่ตลาดร้อยปีสามชุกด้วยโอ้นะด้ายนียังไม่เต็ม้อยนักเว้วๆเวลเวเวไม่เป็นไรค่ะตรงไหนถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้น้อง ไปโชว์ตัวก็ยินดีค่ะถ้าเราว่างเรายินดีเลยนะคะจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ตลาดร้อยปีสามชกในงานที่วัดวิมุลพกรามเอาไปช่วยกับนักภาษางานอยู่เชยันดีนี่เรียกว่ามาเมืองไทยทั้งทีก็ได้บุญกุศลได้ความดีกลับไปด้วยไปเป็นทุนในการต่อสู้ไปเป็นทุนในการทําความดีที่ประเทศเยอรมนีด้วยสาธุค่ะที่ทุกคนให้โอกาสน้องนะคะยังมีเวลาเหลืออีกนิดหนึ่งคุณแม่สิริพรน้องอารีนาเกสเนล ทำงานหนักขนาดนี้นชีวิตวุ่นวายกับเรื่องทํางานตั้งแต่อายุยังน้อยคุณพ่อคุณแม่ให้กําลังใจน้องอริณ่าอย่างไรบ้างโชว์นิดหนึ่ง <c oughs> สิคือเป็นแบบอย่างให้คุณพ่อ <c oughs> คุณแม่ที่มีลูกกําลังเป็นวัยรุ่นกําลังวุ่นวายกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่มีเทคนิคยังไงในการให้กําลังใจค่ะจริงๆแล้วครอบครัวของของโยมก็เป็นครอบครัวที่ธรรมดาค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคะเพียงแต่ว่าให้ความรักแล้วก็ความเอาใจใส่บางครั้งเราทราบว่าลูกต้องการอะไร การกอดการหอมการเป็นการดูแลเขาเขาต้องการอาหารหรืออะไรคือไม่ได้ตามใจนะคะเพียงแต่ว่าเราให้สิ่งที่เขาต้องการค่ะนั่นแหละทําให้เขามีความสุขค่ะแล้วก็ลูกหนูก็คุณแม่ก็อยากให้น้องเป็นเด็กอย่างนี้ตลอดไปอ,อยากให้น้องอยู่กับคุณแม่ตลอดไปแล้วก็อยากให้อยากให้น้องอ้อนแบบนี้ค่ะอยากให้เขาหอมเราอยากหมดเลยค่ะ <laughs> ตกลงเอาตัวเองไปที่ตั้งหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ถึงกับอย่างนั้นค่ะท่านค่ะพอดีแล้วเขาก็ชอบนะคะท่านอย่างอย่างบางครั้งเนี่ยท่านดูซิว่าเขาตัวโตขนาดไหนบางทีเขามานอนตักโยมนะคะท่านมาอ้อนมาอ้อนนอนจากโกมอยากเป็นเบบี้ค่ะขอโทษความน่ารักระวางคุณแม่กับคุณลูกออาแล้วพอดีอาตามาน้าตาร่วงขะสาธุ์กัขอโทษสาตุสาธุนะอันนี้ เป็นเรียกได้ว่าเป็นความผูกพันของครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งมีคุณพ่อเป็นชาวเยอรมันคุณแม่เป็นคนไทยแต่ว่าคุณแม่นั้นทุ่มสุดตัวเลยที่จะ,ะดูแลแล้วก็เทคแคร์ลูกสาวคนนี้ทําให้ลูกสาวนั้นไม่ออกนอกกรอบเลยยาดิยดยมคุณแม่นั้นคนโทรลได้เลยนะลูกต้อง สุภาพลูกต้องเรียบร้อยลูกจะพูดกับพระลูกต้องกนนมมือลูกไปร้องเพลงลูกห้ามแต่งตัวโป๊นะลูกถ้าลูกใส่เสื้อเดียวลูกต้องมีเสื้อคลุมด้วยนะลูกอันนี้ตมาได้ยินมากระผูเลยก็ต้องขอชื่นชมการเป็นคุณแม่ที่เรียกได้ว่าพยายามให้แต่สิ่งที่ดีกับลูกไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณแม่คนนี้จะให้ได้น้องอเดนาบอกว่าคุณแม่คือเมนเจอร์เป็นผู้จัดการส่วนตัว เขาดูแลตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งอาหารเมื่อสักครู่นี้น้องอลีน่ากำลังจะดื่มโกโก้หรืออะไรสักอย่างคุณแม่หยิบออกเลยบอกเดี๋ยวไปออกรายการเดี๋ยวไม่สมาร์ทนี่เราจะเห็นว่าวิญญาณของความเป็นแม่นั้นสิงสถิตอยู่ทุกวินาทีในตัวของคุณแม่คนนี้สาธุคำถามสุดท้ายในช็อตนี้สมควรจะเวลากำลังเหมาะเลยคุณแม่สิริพรได้ข่าวว่านอกจากจะทำกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อมีอะไรมากมายอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นแต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณแม่พยายามปลูกฝังให้น้องอลินาตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้คือการเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ที่เยอรมนีไปที่วัดไหนมาบ้างค่ะท่านค่ะก็คือจริงๆแล้วยมคิดว่าการที่พาน้องเข้าวัดเนี่ยพระทุกองค์ก็ให้ความเมตตาน้องนะคะแล้วก็อย่างน้องที่เอาเรื่องใกล้ๆตัวคือคือคือ คือตำแหน่งที่น้องได้อันนี้ยมถือว่าไม่ใช่ของน้องคนเดียวุพระช่วยโด้วยใช่ไหมไม่ใช่ค่ะคือไม่ค่ะไม่คือคือหมายถึงว่าที่น้องเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คุณแม่อย่างเดียวใช่ฮะน้องเข้าวัดพระอาจารย์ทุกองค์ให้ความเมตตาแล้วก็ถือว่าเป็นของคนไทยทุกคนด้วยค่ะยมโยมเลยเลยต้องต้องเข้าไปกราบท่านแล้วก็ไปกราบเรียนท่านว่าน้องได้ตรงนี้มาแล้วก็ขอให้ ถวายท่านไปก่อนเลยค่ะนะคะแล้วท่านก็คืนแล้วก็ท่านก็ให้พรน้องแล้วก็เหมือนพรมน้ำมนตจนบางครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปกราบท่านเจ้าคุณที่วัดที่เบอร์ลินค่ะท่านพูดด้วยเสียงครอว่าท่านใช่ค่ะท่านบอกว่าดีใจที่เห็นน้องอลิ่าทําได้ขนาดนี้และดีใจมากๆที่เห็นน้องเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็ทําได้แล้วก็ท่านน้องอลิณาแล้วพอดีพระท่านเจ้าคุณองค์นี้ท่านท่าน เคยโกนผมให้น้องตั้งแต่เป็นเบบี้ค่ะแล้วท่านบอกว่าท่านเห็นท่านเห็นน้องมาตั้งแต่เกิดจนตอนนี้รู้ว่าน้องเป็นอย่างนี้ก็ค่ะท่านท่านดีใจแล้วก็วันนั้นก็ให้พรน้องยกยญ่เลยค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะอันนี้ก็ต้องขอบอกน้องอริณ่าว่าเป็นสิ่งที่น้องอริน่าจะต้องพยายามรักษาเอาไว้ให้ดีเพราะนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะ คนในเยอรมันคนไทยเยอมันหรือว่าพระสง่งองค์พระเจ้าที่วัดไทยเยอรมันแต่คนไทยทั่วทั้งประเทศส่งกําลังใจให้น้องอลิน่าตลอดเวลาขอให้กระพภูมใจแล้วก็รักษาความดีตรงนี้เอาไว้มาเมืองไทยเกิดอะไรขึ้นทราบข่าวว่าไปเข้าโครงการปฏิบัติธรรมของวัดเทพธิดารามด้วยให้คุยเองดีกว่าไปทําอะไรมาบ้างก็วันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเดือนนี้ค่ะก็ไป อยู่กดอยู่กดอยู่กดหมดทุกขสร้างสุขด้วยสิ่งแปดปฏิบัติธรรมโครงการปฏิบัติธรรมของวัดเทพธิดารามค่ะน้องน้องคุณุแม่พอลงเครื่องปุ๊บไปต่อเลยฮะค่ะก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญที่ใหญ่มากที่ไปอยู่ไปอยู่ที่เพชรบุรีนะคะอยู่เขาพนมทุค่ะสวยมากค่ะท่านแล้วก็สงบ สงบมากเลยดีใจมากค่ะหากมีองค์การอย่างนี้ยมยินดีที่จะบินมาด่วนเลยนะบินกลับเลยค่ะจริงๆแล้วบินมาเพื่องานนี้โดยตรงเลยนะคะท่านโยมภูมิใจมากและหากมีโอกาสยมจะพาน้องเข้าไปอีกค่ะน้องเลยน่าประทับใจอะไรบ้างเปิดเผยความในใจไปโครงการนี้มาชอบตรงไหนบ้างภูเขาค่ะก็ที่อะไรมันไม่มีอย่างนี้ค่ะก็อลินาก็ I think it's something special for you. ใช่ค่ะก็อันนี้ก็เป็นอยู่ในใจตลอดชีวิตค่ะก็จริงก็ใช่ก็ก็น่าดีใจค่ะก็ขึ้นบนบนภูเขาก็สนุกค่ะก็ขับรถเอ่อเรียกว่าถยนต์หรอคะค่ะรถยนสนุกค่ะนั่งอยู่ข้างหลังผมกระจุยเลยลูกทงลูกทงนะเลยเลย อยู่เอนมันไม่มีโอกาสได้ทําอย่างนี้นั่งรถเหมือนรถกระบะวนขึ้นเขาสูงมากประมาณ30กิโลมค่ะและที่สําคัญคือน้องไปเจอแฟนคลับบนยอดเขาด้วยนะคะโอ้สาธมีคนรู้จักมีคนรู้จักมันก็ทั้งคนขับคนขับรถด้วยนะฮะเขาว่าอย่างไรนะคะที่ขับรถให้น้องนั่งเขาบอกว่าเขารู้จักน้องเห็นน้องในเฟซเห็นน้องในในยูทูบค่ะแบบปลื้มใจมากแล้วก็ยังไปเจอกับน้องๆกลุ่มนัก นักเรียนค่ะโอ้แบบกลุ่มใหญ่มากที่เขาขึ้นไปอยู่บนนู้นพอเห็นปุ๊บเขาบอกเขาจำได้เขาจำน้องได้ค่ะคุณแม่ตื่นเต้นยอดเขาเจอแฟนคลับตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็ในกลุ่มที่เราไปก็มีแฟนคลับน้องอยู่หลายคนนะคะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ค่ะก็เป็นร่วมก็ยินดีแล้วก็ดีใจแล้วก็บุญด้วยใช่ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกทุกทุกคนด้วยแล้วก็ ขอบคุณที่ให้โอกาสน้องอลิ่าและคุณแม่ไปร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุอันนี้เป็นความประทับใจแล้วก็เป็นความดีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่เยอรมันก็ทํามาเมืองไทยก็ได้ทําความดีได้เข้าวัดเข้าวารักษาศีลแปดด้วยปฏิบัติธรรมด้วยก็ถือว่าเป็นการเสริมบารมีเสริมดวงต่อไปจะได้โด่งดังโอสาธุอลาพาร์ตใการเทสหน้ากล้องกลับไปเจอาได้เป็นนางเอกหนังนะ คิดว่าอนาคตคงจะอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะตรงนี้ขอให้กําลังใจก็แล้วกันเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงสายสะพายคุณแม่สิริพรว่าน้องไม่ได้สายสะพายสายเดียวสายสะพายที่สองเป็นสายสะพายเกี่ยวกับเรื่องรางวัลขวัญใจค่ะขวัญใจดนตรีไทยในในเชิญหน่อยนะคะในต่างแดนในต่างแดนเลยค่ะสภาพโซบมนิดหนึ่ง ของกศนค่ะเป็นของของโรงเรียนกศนอที่อาร์เนส์บวกค่ะพาะน้องนั้นเป็นครูสอนด้วยแล้วก็แสดงโชว์บ่อยมากในงานใหญ่ๆนั้นคนไทยที่นั่นจึงพร้อมใจกันยกตําแหน่งขวัญใจดนตรีไทยในต่างแดนยาดโยยมสาธทุพวรดังๆสาธทูเอาละเอาลงได้ขอบคุณน้ต่ออน้ตอยนิดหนึ่งก็ขอขอบคุณหน้าต่อยอีก ครั้งหนึ่งค่ะที่ให้โอกาสน้องอารีนาและขอบคุณน้องๆที่ช่วยพี่ให้เผย,ยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ชาวต่างชาติให้ทราบว่าปะระเทศไทยและคนไทยมีความดีมีของดีมีของดีอยากให้สื่อสารเป็นภาษา <c oughs> ดอยสื่อสารไปถึงคุณพ่อแล้วก็ญาติพี่น้องที่ประเทศเยอรมนีเอาสักนพดหนึ่งสั้นๆ Ja. Ja, Hallo, ähm, ich wollte Danke sagen an alle, die mich bis jetzt unterstützt haben, egal in welcher Sache. Und möchte mich wirklich herzlich bedanken, egal ob es jetzt Musikvideos sind oder bei meinen Auftritten meine Freunde dabei sind und äh, zugucken. Ich danke euch und wie ihr merkt, ich bin schon etwas länger in Thailand und mein Deutsch ist irgendwie schlechter geworden, aber trotzdem, Dankeschön für alles. Zartu. Liebe Grüße nach Hause an Papa <laughs> und Oma und Opa. <laughs> Zartu, Zartu. ใจไปถึงประเทศเ,นเนยอรมนีทีเดียว <c oughs> เอาละวันนี้เวลาในการรายการของเราหมดลงแล้วคุณแม่สริพรน้องอารีนาเกสเนลก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณสองแม่ลูกที่มาให้ความสุขใจกับชาวไทยทั้งประเทศในวันนี้สาทุกขอเจริญพรนะาทุกราบนวัสการแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาวิทยาลัยสมาคมเจ้าอาวาปยานาวาเขตสัทรกรุงเทพที่ได <c oughs> ้ประทานโอกา <c oughs> ส ให้กับเราทั้งสามราจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำแล้วก็ขอจเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับรับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้เราจะจากท่านผู้ชมทั้งหลายไปด้วยการโชว์ลำไทยของน้องอารีนาเกสเนลขอจเจริญพรชมโดยพร้อมๆกัน លំរត់ទៅអឿងឈួនចោមតែប៉